วันที่สามสิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็นโยบายของ ผู้บริหารเทศบาลกระทู้หนึ่ง
เกียรติซึ่งประมาณที่เชิญไปหกสิบกว่าท่านที่ท่านทางผอได้แจ้งไว้นะครับและก็
ท้องถิ่น คือองค์รวมก็หมายถึงว่า นะครับถ้า ถ้าไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดประกอบการค้านะครับ นี่คือนโยบาย สามวัย ที่เราคำนึงถึง นะครับก็ให้คำนึงถึงสามวัยให้ได้ไม่ใช่เอาใจแก่ ชาวเมืองหลายช่วงวัยนะครับเราต้องให้ตอบโจทย์สามวัยนี้แบ่งไป ให้ประมาณนี้นะครับเพราะงานนี้ถ้าลงละเอียด สองปี แล้วก็มาจัดใหม่ครั้งนี้ แต่เราจะทำเป็นรูปแบบใหม่ เราแจ้งให้ อะไรเรื่อยๆนะครับ
เรียนท่านผอ.กองทุกกองแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็น้องๆนะคะ ระเบียบวาระที่สิบสามนะคะก็ หนึ่งจุดหนึ่ง นี่จะเป็นเรื่องของ ขบวนเวลาสิบเจ็ดเราเริ่มตั้งขบวนนะคะที่บริเวณศาลเจ้าตองย่งสู นะคะ ฝังขบวนนะคะฝังขบวนของงานนะคะ ผู้ว่านะคะมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะท่านนายกกล่าวรายงานนะคะและก็หัวหน้าส่วนราช
จะมีสถานในการตอบโจทย์ที่ท่านได้บอกว่านะครับ คนสามวัยนะครับก็จะให้มี
หรือว่ามาร่วมพิธีเปิดอย่างเดียวนะคะค่ะอันนี้ก็ในส่วนของพิธีเปิดนะคะ
ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้เต็นท์เราใช้บริเวณตรงนั้นได้ไหมเป็นสถานที่สำหรับนั่งทาน
จุมากกว่ากัน นะครับไอไหนจุคนมากกว่ากัน และทำเล
รุ่นแรกจะประกวดในวันที่ สิบนะครับก็คือ สิบสองถึงสิบสี่ ปีนะครับรุ่นที่สองจะ